กับสามอยู่แล้ว เพราะว่าไก่เนี่ยมันอยู่ในย่างสามตัว พ่อจ้อยหลับ นอนตื่นขึ้นมาพ่อจ้อยเขียนเลขไว้อีกพ่อจ้อยหลับลงไปอีกยังฝันเห็นไก่อีก
ยังมาอีกอยู่ไกล
เออยังเห็นไก่อีกเอา มันสิมาอยู่ที่ไก่นี่ว่าซั่นพ่อจ้อยก็เลยว่า ไก่มันอยู่ในหันไก่มันเป็นเก้าครับ เก้าสามครับตัวพ่อจ้อยมักครับตัวเดียวเลยเน้น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว วันที่บ้านมาบ่ได้มาตามแนวทางพ่อจ่อยเนาะค่ะแต่ว่าที่ทางทีมงานมาตาม
เจ็ด เจ็ด เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้ามันเข้าสองตัว เรียกมา
ตัดข่าวเจ็ดแปดบ่พ่อ
เจ็ดแปดตรงๆเบิกทรัพย์เป็นมาไทย
อืม
บนบนนั้นเก้าสี่แล้วก็แปดสามแล้วก็
ค่ะ
แต่ที่มีมาบ่ได้ได้แต่แปดหกเนาะ
ล่าง โอ้ยล่อแล้วล่อล่อแล้วล่อบ่ยังคือบ่มาโค้งสุดท้ายกันถ้าล่ออยู่
อืม นี่
มันติดงานทั้งนั้น
มัน ติดงาน
ติดงานศพพอดีแม่พ่อจ่อยได้ได้บ่
ครับ
บ่
ได้มา
บัสิมาอยู่ส่วนพ
แต่อยากให้มาอยู่ก็อยากให้ได้ได้ทุกคนนั่นสิแหม
ครับ
บ่ได้มาโค้งสุดท้าย
เวลาเฮานั่นก็พอได้นั่นเขาจังซี่ล่ะ
ส่วนพศอยู่พศว่าไปบ่ได้ตรงนี้
เพราะว่า พ่อจ้อยนี่ก็เลย
แต่ก็ดีอยู่ดอกว่าถ้าทีมเบิกทรัพย์มาตามได้เนาะ
อืม เบิกทรัพย์มาอยู่ก็เลย
แมนแมน
เอฟซี ก็ได้เห็นอยู่
ดี
แมน
เนาะจ้าพ่อ เดี๋ยวรอแนวทางว่าวันที่หนึ่งเมษายนเนาะจ้า
นี่ครับ
เป็นฟันบ่พ่อ
แม่นเป็นฟันตีแล้วนี่ เพราะว่า บอกไว้ก่อน
งวดได้พ่อ
งวดนี้ล่ะ
เอาไป ตั้งไหนก่อน
เอาไปวุ่นทองไว้ก่อนเลยไปซื้อไปก่อนเลย
เอาไปอุ่นท้องไว้
อ่า
ไปห้องท่องไว้เลยบอก
อืม
เอาห้องทองไว้เลยอย่าสิ
พ่อ
อย่าสิเบิ้งแต่คลิปพ่อจ้อยที่แรก บัดนี้ไปเบิ้งคลิปต่อๆไปบัดนี้เอาเอาคลิปสุดท้ายบนคลิปที่แรกว่าเอาครับลืม
ตัวได้ละพ่อจะเอาไปอุ่นท้องไปห้องท้อง
โอ้พ่อจ้อยให้อยู่นี่แหละ พ่อจ้อยสิเว้าความฝันทุกฟังแล้วก็
จ้ะ
จังค่อยเบิ้งตัวเลขว่าพ่อจ้อยนี่สิสิตีถึกเขาบ่ถึกจังซี่ล่ะ เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ก็ตีเลขบ่เก่งปานใดห้าลังเทียบางหันก็ เอฟ ซี ก็ว่าอยู่ ปิงจับอยู่ดากพ่อจ้อยมันสิแม่นอีหยังว่าซั่นมันก็เจ็ดแปดตัวว่าซั่นพ่อจ้อยก็เป็นเจ็ดว่าซั่น
อืมปูบันตีเป็นเนาะพ่อ
เพิ่นก็ซิบมาพ่อจ้อยก็เลยเอาออกคลิปของเบิกทรัพย์นั่นล่ะ
ค่ะ
สี่คู่ บนสองล่างสองครับ ตรงๆครับบ่ได้กลับยาก
ได้คักได้แน่กับแม่นพ่อจ่อยนี่นะดวงแสดงว่าดวง พ่อนี่ดวงดี
เบิดปีละปีนี้
ตลอดทั้งปีเลย
แมน
เอา เอฟ ซี ให้
เข้าเต็มเต็มพ่อจ่อย
ตามพ่อจ่อยไปเลยเนาะค่ะ ดวงพ่อมาทั้งปีเพราะว่าพ่อจ่อยนี่ก็เป็นหมอดูนะคะ
วันสอง หนึ่งเม.ย.หกเจ็ด
แมนครับ คันผู้ใดบ่ถือเลขถือเบอร์บ่ถืออิหยังมาหาพ่อจ้อยได้ครับมาปรึกษากับพ่อจ้อยได้ ว่ามันเป็นอิหยังว่ามันค่าอิหยังหาเงินฝืดเชียงจังซี่
ดูดวงก็ได้เนาะพ่อจ้อยเนาะ
แมนพ่อจ้อยเป็นคนดูดวงให้
สุดยอดสุดยอด
ผู้ใดอยู่ทางไกลอยู่นั่นก็โทรได้แม่นบ่คะพ่อ
แมนทั้งโทรศัพท์ก็ได้ครับ
เปิด
พ่อจ้อยสิเว้าความฝันให้ฟัง
จ้า ฟัง
พ่อจ้อยฝันเมื่อคืนนี่ฝันต่องวดเลยครับร้อนๆเลย
โอ้ค่ะ
สดๆเพราะว่าพ่อจ้อยนี่คันต่องวดนี่มันสิคิวครับ
ค่ะ
พ่อจ้อยฝันพ่อจ้อยย่างไป สิมีคนพ่อไส้บางหนึ่งสิประมาณสี่สิบครับ ประมาณสี่สิบคนประมาณอายุสี่สิบนี่แหละ บอกพ่อจ้อยว่าพ่อจ้อยพ่อจ้อยว่าซั่นมาเบิ่งไก่ว่าซั่น
ค่ะ
มาเบิ่งไก่พ่อจ้อยก็เลยย่างไป ไก่ ไก่นั่นอยู่ในย่างครับอยู่ในย่างสามตัว มันสิคือป่าสามตัวปีงสามตัวไก่สามตัวสุดนี่ไก่สามตัวครับ
งวดก่อน
เป็นหยังเป็นหยังคือมาตาสามแท้ฉันนี่
ครับ งวดก่อนปีนยักตัวก็
สามตัวครับ
ปีนสามตัวคือกันเนาะ
แมน
วันนี้เป็นไก่บ่คะพ่อ
วันนี้เป็นไก่ไก่มันอยู่ในย่างย่างมันเป็นอีหยังสิดิพอจ้อยกับตีบ่เป็น แต่ว่ามันอยู่ในย่างนั่นล่ะไก่นี่มันยังเห็นได้มันก็เป็นเก้าเพราะว่าเขาเอิ้นพ่อจ้อยไปนี่ มันเป็นเจ็ดเก้าครับ
ย่างกับกลมๆแล้วพ่อจ้อย
สามมันก็สามอยู่แล้วครับ
สามกับสามอยู่แล้วที่ครับ
แมนสามกับสามอยู่แล้วเพราะว่าไก่นี่มันอยู่ในย่างสามตัว พ่อจ้อยหลับ นอนตื่นขึ้นมาพ่อจ้อยเขียนเลขไว้อีกพ่อจ้อยหลับลงไปอีกยังฝันเห็นไก่อีก
ยังมาอยู่ไกล
เออยังเห็นไก่อีกเอา มันสิมาอยู่ที่ไก่นี่ว่าซั่นพ่อจ้อยก็เลยว่า
ครับ
ไก่มันอยู่ในหันไก่มันเป็นเก้าครับ เก้าสามครับตัวพ่อจ้อยมักครับตัวเดียวเลยเน้นๆ ขั้นตัวที่สองนี่มันก็สิเป็นเจ็ดเก้าครับ พ่อจ้อยนี่เป็นขั้นเอื้นเพราะพ่อจ้อยพ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยสิเป็นเจ็ดครับ
หัวใจสิเป็นเจ็ด
แมนคืองวดบางหนึ่งครับงวดบางหนึ่งปิงจับอยู่ดากนี่ทั้งๆที่เขาสิเอาผู้จับหลายเด้อเอาออกก้อน อันนี้มาเอาเอาของพ่อจ้อยเราออกก้อนมาสั่นตัวเดียวมาสั่น นี่แหละพ่อจ้อยก็เลยเอา ดึงปลดออกปิงอะนะ เชี่ยนี่ ไก่นี่ขังไว้เลยครับ ไก่ขังไว้ในย่างย่างบ่มซุ่มเด้อย่างย่างที่เอาไก่ไปขายตลาดครับ
ย่างย่างที่เพิ่นหาบมันบ่ครับ
แมนอันที่มุ่นๆนะครับอันที่มุ่นๆแล้วก็จับไก่ลงจับไก่ลงมันสิใส่ได้ไก่เป็นสิบเป็นเศร้าตัวครับย่างตัวนั้น
ครับ
แต่ว่าไก่อยู่ในหันสามตัวพ่อจ้อยย่างไปเบิ้งเขาเอิ้นพ่อจ้อยย่างไปเบิ้งสิเอาไปตลาดว่าซั่น ไก่ก็จักสิเป็นไก่ตีหรือเป็นไก่หยังแต่ว่าไก่แน่นอนสามตัวอยู่ในหัน พ่อจ้อยไปซ่องมึง
เอาไว้ในจับไว้ในย่างนั่นเนาะพ่อ
แมนครับจับไว้ในย่างสามตัวพ่อจ้อยสิตีถือบ่ถือก็ให้พิจารณาเบิ้งครับ
หรือ เอฟ ซี จะตีเอาก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แมนครับเห็นบ่พ่อจ้อยว่าเลขสิถือทั้งบนทั้งล่างงวดบางหันถือกี่หลีครับแต่ว่าทางตีบ่เป็นครับ ก็ถือเลขหอนี่ครับคนหอสองคนครับ
โอ้ยแม่นหลีเนาะ
ครับผม
ถึกเด็กหอแม่นหลีได้แต่ห้อง
หอหาหอหกบ่ห้าสองหกสอง
หอขึ้นไป หอขึ้นไปจากน้ำครับ
กระบน
หอขึ้นไปทั้งเฮียนครับ
อ
แต่ว่าเฮาตี
เป็นบนโดยตรงครับ
ืม
เฮาตีไปบ่ถึงเนาะ
แมนครับ
แปลบ่ถึง
พ่อจ่อยฝันแม่นอยู่แต่ว่าตีอาจจะบ่บ่แม่นเนาะครับเนาะ
ตีบัวได้ครับตีบัวถือ พ่อจ่อยเคยเคยฝันว่าได้สู้กัน มันออกหกสองงวดนั่นงวดนี้ฝันว่าได้หออีกมันออกหกสองอีก
ครับ
พ่อจ่อยเลขออกแล้วพ่อจ่อยก็จื้อได้โอ้ยมัน ขี้ไล่เนาะท่านหรอก
อืม แต่ก็ส่วนมากผู้ใด ฟังความฝันพ่อจ่อยเราก็ไปแปลเอา
แมน
เพราะว่าลัทธิแต่ละคนอาจจะแปลบ่คือกันเนาะพ่อจอยเนาะ
โอ้ยบอบอบอบ่คือกัน แต่พ่อจ่อยนี่แปลตรงๆง่ายๆบาดผู้อื่นนี่
ค่ะ
เอ้า มันคือบ่เป็นแต่เป็นคือจังเจ็ดแปดจังสิล่ะ
ค่ะ
ปีนจับยี่ดากมันก็สิเป็นเจ็ดแปดเอ้าเขาก็เอิ้นพ่อจ่อยนั่นเด้ว่าซั่น มามาเสียวว่าใครก้อนพ่อจ่อยน่ะ
ค่ะ
พ่อจ่อยเป็นเจ็ดว่าซั่นเอ้า
ปิงก็เป็นแปดเด้
ปีนก็เป็นแปดมันก็เป็นเจ็ดแปดตัวว่าซั่นอยู่ล่างว่าซั่น
อืม อืมมีคนโทรมา เอฟ ซี โทรมาบอกพ่อ
แม่น บาดนี้บนหัวขึ้นน่ะมันก็เป็นห้าหกตัวว่าซั่น
อยากโอ้ย
เพิ่นตีแม่นขนาดเนาะ
เออคันว่าก้นสองก้นเพิ่นเอาสองใส่ด้วยเพิ่นบ่ถือรถบน
ค่ะ หกสองหกโอ้สามตัวเนาะพ่อ
เออ แม่น
วันเนียนงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่พ่อฝันว่าจังไดก็จะฝันต่องวด
ฝันต้องว่านี่ฝันพ่อจ่อยย่างไป เขาเอิ้นพ่อจ่อยไปเบิ่งไก่ครับ
ค่ะ
ไปเบิ่งไก่ไก่เพิ่นเขาขังไว้ในซุ้มในซุ้มหน่อยในย่างหน่อยที่ ที่เอาไก่ไปขายหั่นล่ะเพราะ
นี่ไก่อยู่ในย่าง
ไก่อยู่ในย่างไก่อยู่ในย่างที่มุ่นๆนั่นแหละ
ครับ
เขาขังไว้แล้วเขามัดไว้ย่างดีออกก็ไม่ได้ดอกไก่น่ะ สามตัว ไก่สามตัว
อืม ค่ะ
ไก่สามตัว
พ่อจ่อยก็ตีมันมวนครับเก้าสามครับคันมันเป็นเก้าสามก็เป็นเจ็ดเก้าครับ
ย่างบ่บ่เอาบ่พอใจ
แกค่อยสิตีให้แต่ว่าบ่ทันได้ยินผู้ใดว่าเป็นยังไงอยู่ย่าง
เพราะว่าของกาของกาสิปล่อยของกาสิเว้าความฝันเดี๋ยวผู้ใดที่ปีตีแม่นๆก็อาจสิโทรมาหาพ่อจ่อยแล้วเฮาค่อยมาตามอีก
แมน แมนครับแมนบอกพ่อจ่อยน้ำแน่สิล่ะ
ครับ
พ่อจ่อยก็สิได้ว่าจื้อไว้ย่างมันเป็นอีหยังจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เอาเอาเบอร์พ่อจ่อยตัวใดพ่อจ่อย
แต่
เขียนเขียนเบอร์โทรพอใจลงมา
พ่อจ่อยน่ะก็ ก็ฝันแบบนี้แต่ว่าปกติแบบง่ายๆ
เออก็ฟันไง ตีแบบง่ายๆพ่อจ่อยตีแบบง่ายๆครับเพราะว่าพ่อไส้บักเกินพ่อจ่อยไปนั่นพ่อจ่อยเป็นเจ็ดครับใกล้เป็นเก้า
เห็นพ่อ ค่ะ
พ่อไส้บางนั้นเป็นห้าครับ
แต่เลยตี
ห้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับ
โอ้ครับ
ตีง่ายๆครับ บางนั้นมันประมาณอายุสี่สิบมันแหละ
ค่ะ
ก้นกลางก้น
กลับตัวให้ไปห้องท่องตัวใดก็พ่อ
เก้าสามครับเก้าสามตัวเดียวครับ
เอาไปห้องท่อง
อืมอย่าเฝ้าเต็มอย่าเฝ้าอันพ่อจ่อยออกก้อนหมูอย่าเฝ้าเต็มเต็มอย่าเฝ้าอันขายจนมันเต็ม บ่แม่นว่าบ่ทันขายเต็มแล้ว
โอ้พ่อจ่อยเน้นเก้าสาม
เออเก้าสาม
เก้าสามตัว
คันมันบ่เป็นเก้าสามมันก็เป็นเจ็ดเก้าท่าน
ซ้ำนี่
คันเป็นคันเป็นลักษณะนี้ไก่ก็ขังไว้แล้วไหม
ค่ะ
อ่าไก่ก็ขังไว้แล้วไหม
มันสิไปไสติ
เออมันสิไปใส่ ขังไว้ให้เฮาเบิ่งเลยไหมขังเฮาก็ไปเห็นพอจ้อยนอนหลับลงไปพอจ้อยตื่นขึ้นมาพอจ้อยฝันว่าเห็นไก่แล้วนอนหลับลงไปอีกก่อนสิแจ้งนั้นฝันเห็นไก่อีกครับ
ไก่ ค่ะ ค่ะไก่กับเก้าอยู่แล้วตี
เออไก่มันก็เก้าอยู่แล้วจักสิไปตียังไงหั่นนะ
แสดงว่าเก่าจังได้เกิด
อืมจังได
สามตัว
จังไดก็มาสามตัวนี่ก็คือห้าเจ็ดเก้าครับไก่ที่ขังอยู่ในย่างสามตัวครับ
เก้าสาม
เก้าสามครับพอจ้อยเห็นได้ก็ว่าเก้าสาม
ไปใช้บ่ได้เนาะเพราะว่ามัน
อืมไปใช้ไว้ได้ดอก
อยู่ตายตัวด้านค้างไปแล้วแม่
คักปานนั้นว่ามันแจงกระดูกก็มันแจงกระดูกดีหลอดแก้แทรก